สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับผมนะครับอาร์มอานนท์นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำรถตัวนี้นะครับผมเป็นรถสไตล์ บี เอส ยู วี นะครับผมชื่อว่าตัว NEW MG ZS นะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นตัว NEW MG ZS นะครับผมตัวท็อปนะครับสีแดงครับวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าอ่าภายรอบตัวรถนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีออปชันอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่ากระจังหน้าโฉมใหม่ครับเป็นออกแบบแบบ piano black นะครับมาพร้อมกับโลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมกล้อง Around View Monitor นะครับครับผมแล้วก็จะให้ ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับผมแล้วก็จะให้แบบ ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นกระจกลามิเนตนะครับตัวนี้จะช่วย save เวลาเกิดอุบัติเหตุกับเรานะครับผมจะเป็น กระจกนิรภัยนะครับตัวนี้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุจะไม่แตกเข้าหาผู้โดยสารโดยตรงนะครับผมโดยจะแตกออกเป็นรูปแบบใยแมงมุมนะครับผมหรือว่าเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับผมจะไม่แตกแบบเข้าไปหาผู้โดยสารโดยตรงนะครับครับผมมาดูในส่วนของเรื่องล้อของเรานะครับผมล้อของเรานะครับผมตัวนี้จะเป็น ล้ออัลลอยนะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับเป็นสี two-tone นะครับผมในส่วนของเรื่องยางนะครับผมจะเป็นยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม มาดูในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะครับกระจกมองข้างของเรานี่จะมาแบบสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและที่ให้เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นกล้อง Around View Monitor ตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็กระจกของเรานี่สามารถอ่าพับได้นะครับผมเป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับครับผมมาดูในส่วนของด้านหลังของเรานะครับผมด้านหลังของเรานี่จะออกแบบเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับผมแล้วก็ชุดโคมไฟท้ายของเรานี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็จะให้ไฟเบรกดวงที่สามมาด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสามจุดนะครับ สามจุดแล้วก็จะมีกล้องมองหลังของเรามาด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นกล้อง Around Monitor นั่นเองนะครับ ครับผมมาดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมส่วนมากนะครับผมคนเขาจะถามว่าวิธีการเปิดห้องสัมภาระด้านท้ายของ MG ZS ที่เปิดยังไงนะครับผมมาดูตัวนี้นะครับผมวิธีเปิดก็คือเราดันโลโก้นะครับผมดันโลโก้ขึ้นแล้วเราก็จับสองมือขึ้นนะครับ อ่าครับผมตัวนี้จะเป็นห้องสัมภาระด้านท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับผมจะสามารถบรรจุของได้สามร้อยหกสิบห้าลิตรนะครับส่วนตัวนี้ม่านบังกลิ่นนะครับผมหรือว่าม่านบังสายตาตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถ ปรับได้สองระดับนะครับผมพื้นที่สามารถปรับได้สองระดับนะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่าในส่วนของตัวนี้เราจะไม่ได้ให้ยางสำรองมานะครับผมแต่ว่าจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาแทนนะครับตัวนี้ก็สามารถหาได้นะครับผมในกรณีที่รถยางรั่วนะครับผมแผลไม่เกิน หกถึงเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องของเรานะครับผมห้องเครื่องของเราตัวนี้นะครับโมเดล MG ZS นะครับผมเป็นเครื่อง พันห้าร้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดนะครับเป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผมอัตราการกินน้ำมันนะครับผมของเจ้า MG ZS นะครับผมอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมครับผมมาดูในส่วนของเรื่องราคานะครับตัวท็อปนะครับผมจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนเรื่องอ่าส่วนตัวรองท็อปนะครับผมจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาจะต่างกันอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับอ่าในส่วนของออปชั่นที่แตกต่างกันนะครับผมก็จะเป็นอ่าหนึ่งเรื่องสลูปนะครับผมแล้วก็กล้องรอบคันนะครับมีถุงลมนิรภัยแล้วก็อาจจะเป็นฝาเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นลายล้อแม็กนะครับผมที่แตกต่างกันนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมส่วนถ้ามีผู้ใดสนใจรถยนต์ เอ็ม จี นะครับผมอยากเข้ามาดูรถกับอาร์มนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมร่วมใจ เอ็ม จี หนองบัวลำภูนะครับผมหรือว่าติดต่อทางเพจผมก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทางโทรศัพท์ผมก็ได้นะครับผมครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนคลิปหน้าจะมีรถยนต์รุ่นอะไรมาให้ดูนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ